สวัสดีครับผมหรั่งพระนครนะครับ
สวัสดีครับผมเอิร์นวัดใหญ่นะครับ
วันนี้นะพี่เอิร์นมาเป็นวิทยากรที่นี่เลยฮะทัณฑสถานบำบัดพิเศษหญิงนะและมีวงดนตรีของวง Tattoo Colour เต็มวงเลยวันนี้เป็นวิทยากรใช่ไหมพี่จะพูดกี่นาที
ครับผม ก็ประมาณละ ครึ่งชั่วโมงได้ประมาณนี้
ครึ่งชั่วโมงเราขออนุญาตเรือนจำแล้วนะว่าจะขอถ่ายคลิปตรงนี้ออกมาให้ดู
ครับผม
นะก็เดี๋ยวลองดูกันนะอาจจะถ่ายได้แค่บางส่วนเท่านั้นและนี่เลยฮะตามมานี่เลยฮะ นี่คือพี่จี๊ดนะสวัสดีครับพี่จี๊ด
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่จี๊ดเนี่ยเป็นพี่น้องที่คริสตจักรปากเกร็ดวันนี้นี่เลยฮะมาสนับสนุนขนมเนี่ยบราวนี่เนี่ย 1,000 ชิ้นโอ้โห รับประกันข้างในเป็นไงพี่
หวานเจี๊ยบครับ
โอเคเดี๋ยวตามไปดูกันนะ พวกคุณฟังผมได้เบื่อหมดแล้ว คนนี้นะ ได้ฉายาว่าเป็นพรีเซนเตอร์ยาเสพติดเลยนะ ไอ้เรื่องความหล่อของเขาเนี่ยอาจจะสู้ผมไม่ได้ ไม่เชื่อเหรอเชื่อ พี่เอิร์นกับหรั่งพระนครใครหล่อกัน ขอเสียงตบมือด้วยนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ อย่างแรกเลยต้องขอบคุณทัณฑสถานบำบัดพิเศษหญิงนะครับขอบคุณทุกๆคนในที่นี้แล้วก็ขอบคุณวง Tattoo Colour นะครับที่ทำให้ผม มายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็เป็นทรชนนะครับเป็นทรชนเป็นคนใช้ชีวิตหลังกำแพงนะครับเป็นคนที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในนี้เหมือนกันนะครับ ชีวิตผมเนี่ย เมื่อก่อนนะก่อนหน้านี้ ก็ใช้คำว่าหลงผิดดีไหมใช้คำว่าเจตนาทำฟาวดีกว่า ชีวิตผมเมื่อก่อนนี้เจตนาทำฟาวเข้าไปอยู่ในเรือนจำเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับผมติดคุกมาบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแค่6 รอบเองนะครับ
คมคายคมคาย
6รอบเองนะครับแล้วก็วันจำก็ประมาณ21 ปี 8 เดือนนะครับ คือชีวิตวัยรุ่นหายไปหมดแล้วนะครับ ออกมาอีกทีก็แก่เลยนะครับ อะไรที่พาผมไปสู่จุดนี้ได้นะครับต้องย้อนกลับไปตอนที่ผมยังเป็นเด็กนะครับ ตอนที่ผมเป็นเด็กนั้น ผมไม่รู้ว่าผมเป็นเด็กยังไงแต่ก็ดื้อแต่ก็ซนแต่ก็เกเรแต่ว่าผลการเรียนนั้นเกรดเฉลี่ยดีมากครับ ดีพอที่ผมจะได้รับโควต้าเพื่อไปเรียนในโรงเรียนที่มันดีๆโรงเรียนที่มันดูมีราคาครับ แต่ปรากฏว่ามีครูท่านหนึ่งนะครับตัดสินใจไม่ให้โควต้านี้ผมนะครับเพียงเพราะพฤติกรรมของผมนั้นมันดื้อนะครับไม่ให้โควต้าผมแต่เอาโควต้านี้ไปให้ลูกศิษย์เขาในห้องนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้โควต้านี้ผมรู้สึกเฟลมากสำหรับเด็กคนหนึ่งนะครับ เฮ้ยทำไมครูคนนี้เขาไม่อธิบายให้ผมฟังว่าแกควรจะปรับปรุงนิสัยนะแกควรจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีนะ
ถ่ายควยไรสัส
แต่เขาเลือกที่จะไม่ให้ตรงนั้นผมไม่รู้ว่าตรงนี้มันเป็นจุดหักเหชีวิตผมหรือเปล่า แต่ตั้งแต่นั้นมาผมไม่อยากเป็นนักเรียนที่ดีเลย ผมเลือกจะเป็นนักเลงแม่งซะเลย นะครับ เริ่มจะเป็นนักเลงแล้ววิถีนักเลงมันก็ทำให้คนต้องย่ำเกงนะครับ ผมเริ่มกระทืบคนแบบไม่มีสาเหตุหลายต่อหลายครั้ง แล้วด้วยความที่ผมเป็นวัยรุ่นนะครับวัยอยากรู้อยากลอง วันที่ผมมีบัตรประชาชนวันนั้นผมประกาศศักดาเลยว่าผมนั้นเป็นผู้ใหญ่แล้ว ผมมีพฤติกรรมอย่างหนึ่งคือเห่อบัตรประชาชนนะครับหรือเขาเรียกกันว่าเด็กเด็กเห่ออะไรสักอย่าง ผมกลายเป็นเด็กเห่อฮามอยไปซะแล้วนะครับ อะไรที่ผู้ใหญ่ทำผมจะทำทุกอย่างนะครับ ผู้ใหญ่เขาทำอะไรผมจะทำทุกอย่างเพราะผมคิดว่าผมนั้นเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ แล้วผมก็อยากรู้อยากลองไปเรื่อยทุกเรื่องกินเหล้าสูบบุหรี่ มีเซ็กมีเพศสัมพันธ์และด้วยความที่ผมเห่อบัตรประชาชนเป็นอย่างมากนะครับทำให้ผมมีลูกก่อนวัยอันควรนะครับ อายุ16 ปีทุกคนทำอะไรกันอยู่ผมมีลูกแล้วนะครับ ปัจจุบันลูกผมนั่งใส่แว่นหล่อๆอยู่ตรงนี้นะครับ ผมไม่ค่อยอยากถ่ายรูปกับลูกผมไม่ค่อยอยากเดินกับลูกชายผมเพราะผมอยู่ใกล้ๆลูกผมเมื่อไหร่ผมจะขี้เหร่ทันที และจะเป็นแบบนี้นะครับด้วยความที่ผมอยากรู้อยากลองนะครับแค่นี้เองพาชีวิตผมไปไกลมากนะครับความอยากรู้อยากลองของผมเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ ผมลองทุกอย่างนะครับ เมาดีดอะไรแล้วแต่ผมเอาหมดแต่ผมไป ปักใจกับตัวนี้ซะมากกว่านะครับ ซึ่งนั่นนำพามาซึ่งความหลุดหลอนรั่วลำนะครับ ผมไม่รู้นะใครจะลำขนาดไหนผมไม่รู้ผมมั่นใจว่าผมลำสวยกว่าใคร ผมรำแบบว่าฟ้อนแบบสวยกว่าใคร ผมจะมีใครเป็นบ้างจูนเสาอากาศ จูนหาสัญญาณจูนหาคลื่นจูน ผมไม่สามารถบังคับตัวเองได้ไม่สามารถบังคับเสียทรงเสียอาการนะครับ <laughs> ปากผมเนี่ยปากผมสมัยที่ผมยังหลุดบอนรั่วลำปากผมจะเป็นแบบนี้ ผมไม่รู้เหมือนกันตอนนั้นผมคิดอะไรอยู่ ชีวิตผมดำดิ่งไปเรื่อยนะครับสุดท้ายก็ ไปไม่รอดนะครับระหว่างที่ผมกำลังไต่เต้า จากเป็นผู้เสพนะครับก็ไปเป็นผู้ค้านะครับ ไต่เต้าจาก10เป็นร้อยจากร้อยเป็นพันจากพันหนึ่งสุดท้ายเข้าอยู่ในเรือนจำนะครับ เพลินเพลินไปหน่อยไม่ทันระวัง ผมเข้าคุกครั้งแรกอายุ18ปีเท่านั้น18นี่คือเด็กที่สุดในเรือนจำ คือในยุคของผมนี่มันเป็นอะไรที่ป่าเถื่อนมากตอนนั้นผมเป็นเด็กผมเข้าคุกผมยอมรับเลยว่าเข้าคุกรอบแรกนั้นน่ากลัวมาก เสมือนลูกกวางน้อยเนี่ยหลุดเข้าไป ในยุคผมเนี่ยเอาตัวรอดเนี่ยสัญชาตญาณมนุษย์เอาตัวรอดได้ทุกคน แต่รุ่นผมต้องเอาตูดให้รอดด้วย ผมรอดผมรอดผมรอดไม่ต้องห่วงผมรอด ผมเอาตัวรอดด้วยเอาตูดรอดด้วยผมรอด ชีวิตในคุกในยุคนั้นผมต้องเรียนรู้ทุกอย่างนะครับ มันเหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งอีกมิติหนึ่งผมเข้าไปต้องศึกษาทุกอย่างการกินการนอนการอยู่การดำรงชีวิตมันเป็นอะไรที่ยากลำบากนะครับ ในยุคผมเนี่ยภาษาคนก็มีแต่มันมีภาษาคุกด้วยนะครับ ผมต้องไปหัดจำศัพท์ภาษาคุกอะไรบ้าบอคอแตกในนั้นเนี่ยผมเข้าไปวันแรกเนี่ยผมคุยกับคนไม่รู้เรื่องนะครับเพราะผมไม่รู้ภาษา ผมจำได้มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยผมเป็นคนที่สูบยาเส้นสมัยที่ยังมีสูบได้
แต่ละเรื่องก็จะมี point
ผมสูบยาเส้นผมสูบบุหรี่แต่ว่าผมพันยาเส้นไม่เป็นนะครับ ไอเราจะไปใช้รุ่นใหญ่ๆใช้น้าๆเขาทำก็ใช่เรื่องเพราะเราเป็นเด็กไง18ใช้เขาไม่ได้ก็ตัดสินใจ หัดทำเองให้มันได้ มีวันเป็นวันหยุดวันอาทิตย์ผมนั่งหัดพันยาเส้นตรงกระไดชั้นสองคุกมันเป็นตึกเรือนนอนนะครับ นั่งหัดพันยาเส้นเพลินๆเนี่ยพันออกมาได้ละ มวนแรกในชีวิตผมนะประมาณเท่าซิก้า แต่ผมภูมิใจนะนี่มันคือสิ่งแรกที่ผมทำกับมือขึ้นมาได้แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะสูบได้ไหมนะ ระหว่างที่ผมจะอยากจะรู้ว่ามันจะสูบได้ไม่ได้ผมไม่มีไฟแช็กอีก ก็ต้องขอยืมคนที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับก็โกครับนะครับผมขอยืมไฟหน่อยครับจะต่อยาครับ เขาก็ให้ผมต่อ จังหวะผมกำลังจะดึงเนี่ยเพื่ออยากจะรู้ว่ามันสูบได้ไหมเนี่ยปื๊ดเข้าไปเนี่ย มีชายผู้หนึ่งปรากฏตัว จนทุกวันนี้ผมจำเขาได้ไม่ลืมเลือนนะครับ เขาเดินมาด้วยท่านี้ เขาเรียกสเต็ปโก๋ข้างใน เดินมาแล้วลั่นวาจาใส่ผมเป็นการทักทาย เฮ้รูปหล่อ ตายหย่อสูตรเก๋เนี่ย ผมงง แม่ง มันพูดอะไรวะ ด้วยความที่งงนะผมก็มองหน้ามันเนี่ยมองหน้ามันด้วยความงง มันถามผมเองนะเบาไอ้สัส ผมยิ่งงงเข้าไปอีก เบาอะไรวะมึงพูดภาษาอะไรวะ สุดท้ายเนี่ยมันยื่นมือเข้ามา อ๋อห่ามันขอยาเราสูบนี่หว่า ไม่พูดดีๆวะ ผมก็ส่งยาให้มันสูบนะ พอมันสูบก็มันดึงเนี่ย แบบเต็มข้อแบบคนกระหายอ่ะนึกออกไหม ดับ ยาแม่งดับ ผมอยากจะบอกมันนะมันดับตั้งแต่ซาหย่อสูตรเดแล้ว มันก็ด่าผมนะไอ้สัตว์ทำไมไอ้สัตว์ซีเลงเหรอ อยากซีเลงไอ้สัตว์เดี๋ยวแม่งซูหลิงโอ้โห ไม่พอใจ ก่อนจากไปมันบอกผมอะไรรู้ไหม มึงแม่งโคตรซาเวียเลยไอ้สัตว์ไอ้กูแม่งสลิงแตกเลยไอ้เหี้ย เอายาเส้นมวนแรกในชีวิตผมไปแล้วทิ้งคำปริศนาเหี้ยอะไรให้ผมก็ไม่รู้ ผมก็ต้องไปเรียนรู้ชีวิตในนั้น แม่งพูดอะไรกันวะ ไปหัดไปฟังไปแกะไปโอ้โหกว่าจะพูดกับเขารู้เรื่องใช้เวลาเป็นเดือนๆในเรือนจำยุคที่ผมอยู่มีอะไรแปลกๆมากมายนะครับ จนมาวันหนึ่งผมไปเจอคนที่ว่าแปลกมากคนหนึ่งไปเจอที่เรือนจำพิเศษธนแดนสี่ เขาว่ากันว่าคนคนนี้ เปรียบเสมือนเป็นมัสคอตของเรือนจำ เป็นตำนานของคุกนี้ แล้ววันนี้ผมเจอเขาต่อหน้าต่อตานะครับผมไปเจอเขาในขณะที่กำลังจะเข้าบล็อกส้วมนะครับ ด้วยความที่ผมอยากจะขับถ่ายนะครับ ผมมองไปที่บล็อกเนี่ยเต็มเอียดทุกบล็อกเลย เหลืออยู่บล็อกหนึ่งไม่มีน้ำไม่มีอะไรเห็นนั่งก้มๆเงยๆอยู่เนี่ยผมจับจ้องไปที่เขาอ่ะเจตนาคือว่าเมื่อมึงไม่ขี้มึงก็ลุกออกมา มึงไปนั่งทำส้นตีนอะไรนักหนาเนี่ยนั่งอยู่ ผมมองเพลินๆเนี่ยปรากฏว่าชายผู้นี้ ใช้มือเนี่ยล้วงเข้าไปที่คอห่านนะครับ แล้วหยิบสีเหลืองๆขึ้นมา แล้วกินเข้าไปเลย กินแบบเชิบๆเลย กินแบบสู้ตาสู้กล้องอ่ะกินแบบว่า กินแล้วแบบมึงมองทำไมวะมึงไม่รู้มึงไม่เคยเห็นนะกูแดกทุกวันเนี่ยมึงมองทำไม นี่คือตำนานแห่งเรือนจำนี้มนุษย์กินขี้นะครับ ชีวิตผมเนี่ยเคยดูข่าวดูสารคดีเคยเห็น มนุษย์กินคนเนี่ยเรารู้สึกสะพรึงกลัว มาวันนี้ไม่เห็นมนุษย์กินขี้ต่อหน้าต่อตา เป็นภาพจำถึงวันนี้เลย มันเป็นตัวชี้วัดเลยว่าคุณภาพชีวิตของคนในคุกสภาพจิตใจสภาพจิตประสาทนั้นเป็นแบบไหนวัดจากชายผู้นี้เลยต้อยกินขี้ผู้นี้นะครับ ผมรู้สึกมันเป็นอะไรที่มันโอ้โหมัน แล้วก็ไปเจออย่างหนึ่งอันนี้ผมชอบนะ ผมเคยไปเจออยู่คนคนหนึ่งตัวผอมๆลายสักเยอะๆทรงจิ๊กโก๋ปาดเปรียวว่องไวนะครับทำอะไรกระชับฉับไวท่อดังเจ๋งซาวเราเดี๋ยวเขาคือครบเครื่องคนนี้ ครบเครื่องนะครับทำมาหากินด้วยการค้าขายอยู่ในเรือนจำนะครับผมเห็นชายผู้นี้เขาเปรียวมากในความรู้สึกนะสักลายเต็มตัวทรงจิ๊กโก๋รุ่นเก่านะครับ จนมาวันหนึ่งเนี่ยคุกที่ผมอยู่ตอนนั้นเนี่ยเป็น อยุธยาบำบัด3นะครับเขาจะมีชุมชนบำบัดมีการเล่นดนตรีร้องเพลงมีอะไรต่อมีอะไรนะครับมีวันหนึ่งชายผู้นี้ขึ้นเวทีไปร้องเพลง ใช้บทเพลงของพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ แล้วทำเสียงเล็กๆเหมือนผู้หญิงขยับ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 เข้ามา ผมตื่นตะลึงกับสิ่งที่เขาทำเฮ้ยทำไมจิ๊กโก๋ตัวลายไปทำอย่างนี้วะ โลกมันร้อนหรือเปล่าวะนี่มันคืออะไรวะเนี่ย พอร้องเพลงเสร็จเนี่ยเขาตัดสินใจเปิดใจบนเวทีนั้นนะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นคนที่ลำบากมากชีวิตไม่เคยมีใครดูแลไม่เคยมีใคร support ไม่มีพ่อมีแม่ไม่มีใครดีกว่าเขาเลยนะครับ จนมาวันหนึ่งเขาอยู่ในเรือนจำเขาไปเจอน้าคนหนึ่งซึ่งดีกับเขามากให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้เขามีชีวิตให้เขามีอะไรดีๆอยู่ในเรือนจำแห่งนี้เขารู้สึกถึงคุณงามความดีของคุณน้าคนนั้นจึงอยากจะตอบแทนความดีของน้าคนนี้นะครับ จึงตัดสินใจ โก่งตึงๆให้น้าเข้าไป โก่งตึงๆแล้วยังไงต่อไปคิดภาพตามนะครับ ความรู้สึกผมตอนนั้นคือว่านี่คืออานุภาพของความดีนะครับซึ่งมันมีฤทธานุภาพสามารถทำให้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นจิ๊กโก๋ตัวลายเนี่ยถึงก็ต้องโก่งตึงๆได้นะครับ ผมอยากให้ทุกคนในที่นี้สรรสร้างความดีเอาไว้นะครับความดีมันมีประสิทธิภาพสูงมีใครในที่นี้ทำดีอยู่ไหมครับ มันสร้างความดีไว้ เผื่อจะมีคนข้างๆโก่งตึงๆให้ก็ได้ ความดีมีอานุภาพร้ายแรงนะครับ หลังจากผมติดคุกอย่างโชคโชนนะครับติดจนชีวิตเป็นได้เพียงแค่ผู้เสพ ผู้ค้า ผู้ต้องสงสัยผู้ต้องหา ผู้ต้องขังแล้วก็มาเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วก็วนลูปกลับไปเริ่มต้นใหม่เป็นอย่างนี้อยู่หลายปี21 ปีนะครับจนชีวิตมันจะถึงจุดที่เรารู้สึกว่ามันพอได้แล้วอ่ะ มันควรจะยุติได้แล้วชีวิตในราชทัณฑ์อย่างนี้ผมเริ่มสงสัยตัวเองแล้วว่ากูเกิดมาเพื่อราชทัณฑ์หรือเปล่า ถ้าไม่มีกูสักคนราชทัณฑ์มันจะเจ๊งไหม เริ่มถามตัวเองอ่ะเริ่มไม่ใช่เลยว่าอยู่ไปเรื่อยๆเริ่มไม่ใช่เริ่มอยากจะเลิกนะครับ อยากจะออกจากวงการนี้นะครับอยากจะเลิกเสพอยากจะเลิกค้ายาอยากจะเลิกทุกอย่างแต่เพียงแต่ว่าตอนนั้นผมไม่มีแรงบันดาลใจนะครับ ไม่มีแรงบันดาลใจไม่มีใครสักคนประมาณนี้จนมาวันหนึ่งเนี่ยผมไปเจอน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ไปเจอกันในสื่อโซเชียลนะครับคือในยุคนั้นเนี่ย ผมก็ประมาณนี้นะครับแต่ก็พอมี FC อยู่บ้างนะครับ มี FC อยู่บ้างนิดหน่อยนะครับ ไปเจอน้องผู้หญิงคนนี้พูดคุยกันผมรู้สึกประทับใจในตัวผู้หญิงคนนี้มากเขาเป็นเด็กนะครับแต่เขาคอยแนะนำในสิ่งดีให้ผมแรกๆเลยหลักๆเลยเขาจะแนะนำให้ผมเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดให้ได้นะครับ เขาบอกกับผมว่าพี่คะ หนูจะดึงพี่ออกมาจากจุดนี้ให้ได้ ผมมองเขาเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นแสงสว่างแสงสว่างของชีวิตแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะครับ ตัดสินใจคบกันนะครับเก็บข้าวของมาอยู่กับผมเลย วันแรกเนี่ยเข้าใจของวันแรก ผมเนี่ยยังเลิกไม่ได้เลิกไม่ได้ยังต้องใช้อยู่ ยังต้องเติมอยู่ และจังหวะนั้นเนี่ยวาล์วมันเปิดแล้ว คือมันต้องเติมแล้วนะ มันไม่ไหวแล้ว มันไม่ไหวแล้วมันต้องเติมแล้วผมก็ตัดสินใจบอกกับน้องคนนี้พี่น้องครับพี่ขออนุญาตขอเติมได้ไหม พี่ไม่ไหว พี่ไม่ไหวน้องเขาก็โอเคโอเคพี่หนูเข้าใจพี่คนจะเลิกมันยากพี่มันต้องใช้เวลาหนูเข้าใจ เอาเลยพี่ไม่ต้องเกรงใจหนูผมก็รีบทำแบบเสร็จสรรพให้มันไวที่สุดนะปุ๊บปั๊บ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  เสร็จสมอารมณ์หมายร่างกายกระเฮี้ยนกระหือรือแล้ว เริ่มมีพลัง เริ่มมีพลังเริ่มแบบว่ารู้สึกดีแล้ว น้องเขาถามผมว่าอะไรรู้ไหม พี่ครับ เมื่อกี้พี่สูบอะไรอ่ะ อ๋อพี่สูบตัวใหญ่น้อง หนูเห็นไฟมันว่างว่างว่าง อ๋อน้องขวดมันเป็นแบบนี้ขวดมันเป็นแบบนี้ สวยดีนะพี่ ขอหนูดูหน่อยได้ไหม ได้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 อยากดูได้เลยได้เลยได้เลย เนี่ยนะหนูก็ไม่เห็นมาหลายปีแล้วมาเห็นวันเนี้ย พาหนูเกิดกิเลสด้วย ผมก็บอกน้องเขาไปเอาเลยน้องถ้ากิเลสมันครอบงำน้องก็เอาเลย รู้กันสองคนไม่บอกใครรู้กันสองคน จัดเลยจัดเลย ได้ครับพี่มันจะดีเหรอมันต้องดีแหละเอาเลยเอาเลย ผมก็เอาให้น้องเขานะ แต่ว่าน้องเขาไม่จบแค่นี้นะพี่หยิบไฟแช็กให้หนูหน่อยสิ เอาไฟแช็กมันก็อยู่ตรงนี้ไงไม่ใช่พี่ไม่ใช่อันนี้เอาอีกอันหนึ่งอันนั้นน่ะ รู้จักไฟฟู่ไหม ร้อนแรงมาก แรงมากผมจำติดตายันวันนี้น้องเขาเปิดแรกน้องเขาใส่เข้าไปอย่างเซียนเลยนะแล้วน้องเขาค่อยเอาไฟแทงหลอด เปิดแรกเนี่ยห้องผมเนี่ยอย่างกับม่านหมอก ความรู้สึกผมตอนนั้นนะ โอ้ย แม่งโหดกว่ากูอีก แม่งซาดิสกว่ากูเยอะเลย ทำไม มันใช่หรือเปล่ามันใช่คนที่พูดกับกูอย่างนั้นหรือเปล่า ใช่คนที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราหรือเปล่า น้องเขาใส่เข้าไปทีแรกน้องเขาก็วาวเปิดเหมือนกัน เพิ่มเติมแล้วทีนี้น้องเขาใส่อีกทีในจำนวนมากกว่าเก่านะครับแต่พลังของไฟนั้นเท่าเดิม เหมือนเดิมผ้าเดิม ต่อหน้าต่อตาผมเลยนะผมเห็นหลอดแตกดังเพ่ง ความรู้สึกผมมันแบบว่า กูดูดมาเป็นเดือนเลยไม่มีรอยร้าวเลย มึงดูดสองทีหลอดแตกเลยเนี่ย แล้วมึงบอกกูว่ามึงจะดึงกูขึ้นมาจากจุดนั้นเนี่ย แต่น้องเขาก็ดึงจริงๆนะเขาดึงผมออกมาจากตรงนั้นแล้วเขาก็ลงไปนั่งเอง หลังจากนั้นเนี่ยเป็นเวลา3 วันข้าวปลาไม่กินน้องเขานั่งบริกรรมคาถาอย่างเดียว ความรู้สึกเหมือนโดนหลอกผิดหวังจีนแดง เสินเจิ้นงานปลอม แสงสว่างของน้องนั้นคือแสงของไฟฟู่เท่านั้น ปวดร้าวความรู้สึกปวดร้าวมากโดนหลอก แต่มันก็สอนให้เรารู้นะ เราจะทำอะไรเนี่ยอย่าไปคาดหวังกับคนอื่น ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรา เนี่ยไปหวังกับคนอื่นเจอแบบนี้เข้าไป หลังจากนี้ชีวิตผม หลังจากนี้ก็เข้าสู่เขาเรียกว่า ต้องด้วยตัวเองอ่ะด้วยตัวเราเองผมจะบอกอะไรให้นะ ติดคุกสิ้นอิสรภาพนี่ถือว่าแย่นะ แต่ถ้าออกจากคุกได้รับอิสรภาพแล้วไม่ได้รับโอกาสจากสังคมนั้นแย่กว่าเยอะ แล้วก็ โอกาสคำว่าโอกาสสำหรับผมเนี่ย สำหรับผมนะ โอกาสมันอยู่รอบๆตัวเรา ไอ้ที่เราไม่มีคือความพร้อมมากกว่า ผมอยากให้ทุกคนในที่นี้ทำตัวเองให้พร้อมมากกว่าเขาต้องการคนที่ ขับรถได้ ถ้าเราขับได้เรามีความพร้อม เขาต้องการคนที่เก่งภาษาถ้าเรารู้ภาษาเรามีความพร้อม เขาต้องการใช้แรงงานใช้แค่แรงไม่ต้องใช้สมองเรามีแรงเราก็มีความพร้อม เราไปหาตัวเองดีกว่าทำตัวเองให้มันพร้อมหลายๆด้านดีกว่านะครับเชื่อว่าออกไปโอกาสจะเป็นของคุณนะครับ ถึงจุดนี้แล้วนะครับขอให้ทุกคนที่อยู่ในที่นี้ขอให้ติดคุกอย่างมีความสุขนะครับ ช้อนชั้นเชิงชีวิตรักษาไว้ อยู่ในนี้ต้องมีเชิงนะเสียเชิงไม่ได้นะ เสียเชิงแล้วก็ยังมองโบใช่ไหม โบไม่ได้ รักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ถ้ามีสิ่งดีๆเข้ามาเราก็ได้เฮกันเหมือนเดิมนะครับ ออกไปเรากล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองผมเชื่อว่าในทุกคนในที่นี้นะทุกคนในที่นี้นะมีความกล้าทุกคน ไม่แน่จริงไม่มาอยู่ตรงนี้หรอก กล้าจริงบ้าจริงทุกคนนะครับเพียงแต่ว่าเราไปใช้ความกล้าในที่มันผิดวิธีมากกว่านะเรากล้าที่จะทำในสิ่งไม่ดีเนี่ยกล้าที่จะทำในสิ่งไม่ดีกล้าที่จะทำเลวกล้าที่จะทำอะไรในที่สังคมเขาไม่ต้องการเรายังกล้าเลย ไอ้ความดีเนี่ยเราจะไม่กล้าได้ไงวะ เราต้องกล้าเราต้องรวบรวมความกล้าแล้วออกไปทำในสิ่งที่มันถูกต้องนะครับผมเชื่อว่ายุคนี้สังคมเปิดกว้างกว่าเมื่อก่อนนะครับสังคมยุคนี้เปิดกว้างกว่าเมื่อก่อนขนาดผมเนี่ยอย่างผมเนี่ยใช้คำว่าเดนทรชนก็ได้นะเพราะผมติดคุกมาครึ่งชีวิตเนี่ยไม่คิดว่าจะเข้ากับสังคมได้ด้วยแต่เนี่ยผมใช้ความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับเปลี่ยนมาอยู่ในจุดที่สังคมเขาพอจะให้โอกาสเราได้นะครับ
มีหมีอยู่ไหนอะหมี
ผมก็กลับมายืนอยู่ตรงนี้ได้เหมือนกันทุกวันนี้ผมดีใจมากนะ เดินวันนี้ผมเดินเข้ามาในคุกอย่างสง่าผ่าเผย และเดี๋ยวสักพักผมจะเดินออกไปอย่างสง่าผ่าเผยผมชอบอย่างนี้มากกว่าผมอยากให้คนเป็นอย่างนี้มากกว่านะครับ เอาละครับโอเคครับหลังจากนี้เตรียมพบกับวง Tattoo Color นะครับ Tattoo Color เดี๋ยวก่อนนะครับผมชอบมากนะครับผมก็เป็น FC เขา บทเพลงของเขานะครับ สร้างแรงบันดาลใจให้ผมขอบฟ้า ความเชื่อ แสงสุดท้าย อ้าวผมมั่วนี่หว่า ครับขอบคุณครับ